อันนี้คือถึงนา ฝั่ง ตัวเอ็มนะครับเพราะฉะนั้นในลำเหมืองที่ลอกมานะครับเอาหญ้านะครับ เป็นเศษวัชพืชนะครับ เอามาไว้ฝั่งนา ทางทิศตะวันตกนี้นะครับเอามาวางไว้วางระหว่างต้นไม้ทั้งสองแถวนะครับ เพื่อที่จะเป็นปุ๋ย ในครั้งต่อไปนะครับ นี่นะครับลอกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือฝั่ง ลำเหมืองนะครับ แล้วเราจะเอาลอกเอาเศษหญ้านะครับ ขึ้นมาไว้นี่นะครับระหว่าง ต้นไม้สองแถวนี่นะครับ